เสนสินรินทร์สเตชัน สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พอตอทุกท่านนะครับเจอกันในช่วง ยามเย็นๆนะครับวันนี้ก็ ถือว่าอากาศบรรยากาศตอนนี้โอ้โหอากาศร้อนอ่าอยู่ที่อุณหภูมิในขณะนี้นะครับอยู่ที่สามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสนะครับ พื้นที่ที่ท่านอยู่นะเป็นอย่างไรกันบ้างก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะครับ วันนี้เรามาย้อนรอยเรื่องราวความดังนะครับหลังจากที่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ สิบสาม สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะตอนนี้ก็ใกล้ จะครบสามปีแล้ว แล้วก็เรานำ เรื่องราวเหตุการณ์ได้ย้อนเหตุการณ์นะ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปนะจุดกำเนิด ของความดังจุดกำเนิดของ ช่อง YouTube นะที่เป็นการจุดประกายในการทำสื่อโซเชียลในพื้นที่กกอกเองนะครับนั่นคือช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ หลังจากที่สื่อนะครับสื่อเล็กสื่อใหญ่ นะ ในหลายช่องเองได้ลงพื้นที่นะ ก็เข้ามาทำข่าวแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ สื่อก็ได้ถอนตัวออกไป แล้วสื่อที่รับช่วงต่อก็จะเป็น สื่อช่อง YouTube นะครับและหนึ่งในนั้นนะครับก็คือช่องที่เปิดโดยทางลุงพลป้าแตนเองนะครับก็ได้เปิดช่องช่องนี้ แล้วก็คลิปที่เป็นเรียกว่าเรียกความดังนะแล้วก็ไม่ได้เชื่อว่าวันเดียวเนี่ยจะมีคนเข้าไปชมถึง ห้าแสน วิวด้วยกันนะซึ่งขณะนี้นะสองปีกว่าๆแล้วเนี่ยจะครบสามปีก็มีคนเข้าไปชมอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านวิวนะครับ นั่นก็คือคลิป ที่ลุงพลกินข้าวนั่นเองนะฮะพี่น้อง เอฟ ซี พอตอเนี่ยหลังจากที่เข้ามาชมนะฮะก็คงจะได้รู้จักกับคลิปนี้นะครับก็เป็นที่คุ้นเคยนั่นก็คือคลิปที่ลุงพลเองกินข้าวนะข้าว ข้าวนะกินข้าวเช้านะฮะก็คือข้าวไข่ดาวกับแจ่วบองนะ ตอนนี้ก็มีก็ถือได้ว่าเป็นเป็นคลิปนะที่มียอดวิวในวันเดียวเนี่ยทะลุถึง ห้าแสน วิวด้วยกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็กำเนิดช่อง มี ผู้คนที่มาติดตามมี เอฟ ซี นะครับพอตอของเราเนี่ยได้ติดตามจากคลิปคลิปนี้เป็นจำนวนมากนะครับก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ สี่ถึงห้าแสนนะครับ ซึ่งคลิปคลิปนี้เองนะครับซึ่งก็เป็นคลิปที่ป้าแตนเนี่ยช่วงแรกๆเลยกำลัง หัดถ่ายใหม่ๆนะครับเป็นคลิปประมาณอยู่ที่สองนาทีนะ ซึ่งป้าแตนได้ถ่าย แล้วก็ลงในช่องยูทูบเบอร์นะครับก็คือช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับก็ถือว่าเป็น YouTube ใหม่คนดังนะแห่งบ้านกกอกในช่วงนั้นนะก็เป็นนาทีที่ลุงพลเนี่ย ก็ได้มีการนั่งรับประทานอาหารเช้านะครับนั่นก็จะมี ไข่ดาวนะมีแจ่วบองนะ แล้วก็ พี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ ก็กด Subscribe เป็นกำลังใจในช่วงนั้นก็ถือว่าเป็นยูทูบเบอร์ ช่องใหม่ในช่วงนั้นนะฮะที่มีช่องเนี่ยโตไวนะฮะโตไวมากนะฮะตอนนั้นนะครับ แล้วก็ ซึ่งทาง ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สร้าง แรงบันดาลใจให้กับชาวบ้านนะครับหลังจากนั้นก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของหน้าตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะก็มาเปิดช่องนะครับก็จากนั้นก็จะมีช่องที่เป็นช่องมนโอมนะ แล้วก็ช่องแม่ค้าพ่อค้าที่ขายของหน้าตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะซึ่งก็ถือว่า นะผลงานต่างๆในช่วงนั้นเราจะเห็นว่าผลงานในด้านการบันเทิงนะถ้าย้อนรอยไปแล้วเนี่ยตอนนั้นก็จะมีงานที่ประดังเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการ ที่ไปร้องเพลงเต่างอยร่วมกับศิลปินดังท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็รวมทั้งก็งานรีวิวสินค้านะครับแล้วก็งานเดินแบบด้วยนะครับซึ่ง ชาวเน็ตต่างๆก็ได้วิเคราะห์นะความดังแล้วก็ก่อเกิดเป็นพี่น้อง เอฟ ซี พอตอในช่วงนั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็น <coughs> บรรยากาศที่เราได้ นำบรรยากาศ คลิปเก่าที่เป็นคลิปที่อยู่ในใจของ <coughs> พี่น้อง <coughs> เอฟ ซี พอตอของเรานะครับ โอ้ ก็ <coughs> ทักทายกันนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่เรานำภาพบรรยากาศนะครับแห่งความทรงจำแล้วก็ถือว่าเป็นคลิปแห่งความทรงจำที่ เราได้เจอเจอกันมานะครับตอนนี้จะครบสามปีแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมซึ่งคลิปนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็ อยู่ที่สอง สอง สองล้านสี่แสนวิวนะ นะครับ แล้วก็คลิปนี้น่าจะลงลง ประมาณช่วงสิงหาสองพันยี่สิบนะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
เสน สินรินทร์ สเตชั่น